สิโอ้ โอ้โหต้องบอกเลยช่วงที่ผ่านมาทำงานงานอาจจะหนักงานอาจจะเยอะงานอาจจะยิ่งใหญ่และแน่นอนว่าผลจากการกระทำของคุณจะส่งผลให้พลังบุญของคุณในช่วงเวลานี้มีโอกาสมีชีวิตที่ดีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ดังราชาเออพลังบุญแรงพลังบุญดีทำบุญมาเยอะสร้างบุญสร้างกุศลมามากมีโอกาสยิ่งใหญ่ดังราชามีชีวิตดังราชาการงานดีการงานมั่นคงธุรกิจก้าวหน้าการเงินก็มั่งมีสีสุขมีเงินหลั่งหลั่งไหลไหลมาทีมามีเงินถุงเงินถังเงินก้อนนะมีเงินก้อนใหญ่มีเงินก้อนโตมีเงินแบบมากมายมหาศาลมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะพลังบุญจะส่งผลอย่างไรกับคุณนะโอ้โห อะไรที่ไม่ดีจบไปต้องบอกเลยความยิ่งใหญ่กำลังมานะอะไรที่ไม่ดีจบไปสิ่งที่ไม่ดีจบไป ช่วงนี้พลังอำนาจวาสนาบารมีเด่นมากตัวคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะมีความยิ่งใหญ่การงานมั่นคงธุรกิจก้าวหน้าการเงินร่ำรวยนะคะความรักก็ต้องบอกเลยว่าจะมีโอกาสว้าย ความรักมีโอกาสมีความรักที่ดีด้วยเป็น The World ขึ้นมาเลยนะความสุขกายสบายใจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พลังบุญแรงพลังบุญดีพลังบุญสูงแต้มบุญสูงมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคุณอาจจะเจอคลิปนี้ในเวลา เก้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกาหรือเจอคลิปนี้นะในวันที่เก้าวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้านะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต้องบอกเลยมีโอกาสว่าชีวิตจะก้าวหน้า มีโอกาสเหลือเกินว่าจะก้าวหน้านะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะก้าวหน้าในทุกๆสถานนะหรืออาจจะลงท้ายด้วยเลขเก้านะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่เก้าวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าหรือเวลาเกิดลงท้ายด้วยเลขเก้าต้องบอกเลยชีวิตก้าวหน้ามากๆก้าวหน้ามากๆพลังบุญทำให้คุณก้าวหน้า แต้มบุญของคุณทำให้คุณก้าวหน้าชีวิตก้าวหน้าแล้วหลังจากนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ มีโอกาสจะได้สิ่งใหม่ๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมีข่าวดีสิ่งดีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะสุดท้ายขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสินะโอ้โห ต้องบอกเลยคุณจะมีชัยเหนือศัตรูมีชัยเหนือปัญหาอุปสรรคศัตรูอะไรต่างๆต้องบอกเลยคุณจะได้คว้าชัยชนะคุณจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือปัญหาอุปสรรคศัตรูและอุปสรรคปัญหาต่างๆต้องบอกเลยชีวิตของคุณจะมีแต่คนเข้าหามีแต่คนอยากจะเข้ามารุมล้อมรุมรักชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งนักคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาฟูมฟักให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเติบโตนะขออีกสักหนึ่งใบนะคะขออีกสักหนึ่งใบไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ ร่ำรวยร่ำรวย ก้าวหน้าร่ำรวยนะต้องบอกเลยว่าพลังบุญของคุณจะทำให้คุณร่ำรวยรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยความสบายกายรวยความสบายใจรวยสุขภาพรวย ความสติปัญญานะรวยความ ความสำเร็จรวยความโชคดีรวยโชคลาภนะรวยความสมหวังรวยความสำเร็จต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะร่ำรวยในทุกทุกสถานทุกๆเรื่องรวยรอบด้านรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยเวลานะรวยกัลยาณมิตรรวยความโชคดีรวยความมีชัยรวยรวยการตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงรวยรวยความมั่นคงรวยความมั่นค่ามั่งคั่งนะร่ำรวยในทุกๆสถานเลย ต้องบอกเลยว่าพลังบุญแรงแต้มบุญสูงเหลือเกินมีโอกาสว่าชีวิตจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บนะคะมีเวลาเหลือเหลือมีความสุขล้นเหลือ มีความสบายกายสบายใจเหลือเหลือ มีพลังกายพลังใจล้นเหลือ ชีวิตเหลือเฟือนะรวยเหลือเฟือนะเงินเหลือเฟือนะความสุขเหลือเฟือ